มีใครบางคน รัก คิดถึง ห่วงหวง เฝ้าแอบมองจ้องคุณ อยู่ตลอดเวลา เขาอยากกลับมาหาคุณแล้วค่ะ เขาคิดถึงความหลังครั้งเก่าๆที่เคยมีความสุขอยู่กับคุณ เขารู้แล้วว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดจริงๆ ที่ได้เดินออกมาจากเส้นทางรักระหว่างคุณกับเขา ตอนนี้เขาอยากขอโอกาสนั้นกับคุณค่ะ มาดูกันนะคะ เขาเป็นใครคะ แต่ก่อนจะดูเขา ขอดูพลังงานคุณก่อนว่าตอนนี้คุณสุขสบายดีไหม คุณเป็นยังไงอยู่ พลังงานของท่านที่เข้ามาฟัง อาจารย์ขอตัดไพ่ดูค่ะ จริงพลังงานของคุณเหรอ ไพ่หกไม้เท้าอะ วิกตอรี่ชัยชนะความสำเร็จ คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานชื่อเสียงเงินทอง แต่คุณยังโหยหาความรัก คุณยังรักเขายังรอเขาอยู่เหมือนกัน แต่การรอของคุณก็รอแบบหญิงยโสโอหังเหมือนกันนะ คุณไม่ได้คิดจะร้องขอ คุณไม่ได้คิดที่จะไปงอนง้อค่ะ คุณขอให้เขากลับมาเอง ถ้าเขารักคุณจริง เรามาดูต่อค่ะ เขาจะทำยังไง เขาคนนั้นเป็นใครที่เมื่อกี้เขาก็คอยแอบมองแอบส่อง เขาเองก็ไม่ลืมคุณเหมือนที่คุณเองก็ไม่ไม่ได้ลืมเขานะ พลังงานความผูกพันทางจิตใจอ่ะ สายใยแห่งรักอ่ะ มันยังไม่ได้ขาดจากกันค่ะ เขาคนนั้นเป็นใคร อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือธาตุลม ตุลกุมเมถุน หรือเป็นคนเกิดวันศุกร์ ก็เป็นไปได้นะคะ เขาคนนี้ตอนนี้นะคะกำลังหาทางอยู่ว่าจะเอาชนะใจคุณจะได้ครอบครอง จะได้คุณมาครอบครองอีกหรือเปล่า จะได้มีความสุขอยู่กับคุณ เขาจะพยายามทุ่มเททุกอย่างเพื่อชนะใจคุณ และครั้งนี้เขาอยากดูแลคุณเป็นอย่างดี อยาก support อยากให้ความสุขนะคะ เขาอาจจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศกับคุณก็ได้ แต่ครั้งนี้เขาตั้งใจจริงนะคะ เขาจะต้องชนะใจคุณเท่านั้น ดูต่อค่ะ เขาจะทำยังไงอีกคนคนนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกเลยว่าเรื่องเงินเนี่ย ต่อไปเนี้ย คุณไม่ต้องร้องขอเลยนะ เขาจะให้คุณเอง จะเปย์คุณเอง เขาจะไม่ให้คุณต้องมาแบบเสียใจมาวุ่นวาย ในการที่แบบต้องเรียกร้องอะไร เขาเสนอให้คุณเอง คุณไม่ต้องห่วงเลย เขายกย่องให้เกียรติคุณ คุณเป็นเอ็มเพรสเป็นราชินีในดวงใจเขา ราชินีเหรียญค่ะ สิ่งที่เขาทำ เขาทำด้วยใจ ตัดปัญหาความวุ่นวายที่บางครั้งคุณก็หยิ่งยโสไม่บอกเขาหรอก เพราะฉะนั้นเขาจะเสนอสนองเองโดยที่ไม่ต้องร้องขอค่ะ มาดูความสัมพันธ์ต่อค่ะ แน่นอนค่ะ หกเหรียญ รักเก่า return โอ้โห ขอปิดไพ่นิดนึงนะคะ รักเก่า return และเป็นความรักที่ Lover เป็นความรักที่บริสุทธิ์ยิ่งมามีไพ่หกเหรียญขึ้นมา รักด้วยใจจริงจะมั่นคงต่อกันตลอดไปนะคะ เขาคนนี้มาครั้งนี้ เขาทำเพื่อคุณจริงๆ และให้คุณเห็นถึงความรู้สึกลึกๆในใจเขาว่าเขาปรารถนาต่อคุณขนาดไหน การพลัดพราก การจากกันมันยิ่งไปกระตุ้นความรู้สึกที่อยากจะกลับมาแบบรวดเร็ว อยากที่จะได้อยู่กับคุณแบบรวดเร็วค่ะ นี่คือความรู้สึกของเขาและจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ